เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกับการไต่แรงบ้างฮะ วันนี้ก็มีฮีโร่ meta มาแนะนำฮะ เป็น Hayate นะฮะ ก็กำลังฝึกเล่นอยู่ยังเล่นไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะ การเลือก skill เสริมก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลฮะ บางคนอาจจะเป็น stun บางคนอาจจะเป็น flick ฮะ หรือไม่ก็ Purify ฮะ วันนี้เสียงอาจจะแกว่งๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าไมค์มีปัญหา เริ่มเกมมาก็เก็บ creep อะ เคลียร์ creep ไปก่อน วันนี้มีอลิสมาคอยช่วยเสริมฮะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเอลสุกับเครกฮะ ก็ต้องทิ้งระยะก่อนนะ เอลสุพยายามจะซูม
ความภักดีจากหินจ้อยมีราคามหาศาล
ฝั่งตรงข้ามไปแย่งมังกรนะ วันนี้ต้องไปช่วยเพื่อนนะ เก็บมังกรมาได้ แครกพยายามไล่ตามนาคอสนะ วันนี้สไลด์เข้าไป ปา ulti skill ดาวกระจายไล่ไปครับ แต่เหมือนมีเครกมี ulti สวนกลับครับ จังหวะนี้โยน skill ตอดไปเรียบร้อยครับ เก็บมาได้ กลับมาคุมเลนต่อ ฝั่งตรงข้ามได้ dark ไปฮะ เอลสุน่าจะวางไว้ในพุ่มฮะ เคลียร์เสร็จก็ต้องสไลด์ออกมา เลสเตอร์มาก็ต้องถอยฮะ โดนจับเข้ากลางวงแบบนี้ก็ต้องถอยก่อนฮะ ฝากรีบจัดการทีฮะ ฝั่งเรามังก้ามาเสริมทัพฮะ เมดฝั่งเราพยายามจะบวกต่อฮะ จังหวะนี้ก็ยิงตอดเลือดไปก่อนฮะ เอลสูพยายามซูมเข้ามาก็ดูเลเซอร์แล้วค่อยสไลด์หลบเอาฮะ เลเซอร์อยู่ในพุ่มครับต้องปาดาวกระจายไล่ไปก่อนฮะ
ก่อให้เกิดข้อ
เพื่อนเรากลับแล้ว ระวังตัวไว้นะอลิส พยายามเก็บเงินออกดาบสายฟ้าฮะ ช่วงต้นเกมก็จะเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างดีเลย
ข้อไม่ใช่ความขี้ขลาด
ฝั่งตรงข้ามมา3ตัวแบบนี้ก็ค่อนข้างเล่นลำบากฮะ ก็ต้องทิ้งระยะมาก่อน เอลสุมาวางหวาดในป่าฮะ ต้องไปเคลียร์เพื่อให้นาคอสหรือตัวอื่นมาดักพุ่มฮะ แต่ตอนนี้เราโดนอเลสเตอร์กดดันฮะ มีเอลสุคอยยิงสนับสนุนฝั่งตรงข้ามอีกฮะ ค่อนข้างลำบากฮะ เอเลนดอร์มาจังหวะนี้พยายามจะไล่ตาม ปา skill ใส่ไป เอดอร์หนีไปได้ฮะ เดือดเคล็กฮะ ช่วยอลิสก็หนีมาก่อนฮะ อย่าพึ่งบูมบามฮะ เอลสุยิงซูมเข้ามา ตอนนี้ยังเคลียร์ไม่ได้ฮะ อันตรายมากฮะ ไปยืนตรงๆแบบนั้นก็โดนยิงเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็พยายามเกาะป้อมคุมเชิงไปก่อน ฝั่งตรงข้ามมี3ตัวก็ค่อนข้างลำบากจังหวะนี้อลิสโดนฮะ เอาไปช่วยไม่ได้ฮะแต่เหมือนว่าอลิสจะหนีมาได้ โดนน้ำกระเซ็นของเครกไป อย่างดีที่รอดชีวิตมาได้ฮะอลิส โอเคครับมีฮิวเลือดเสริมฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้มีดาบสายฟ้าทำให้สามารถเพิ่ม damage ในระยะสั้นๆได้ฮะตอนนี้
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
จังหวะนี้เล็งไปที่ หูก่อนฮะ ต้องเก็บเงินฮะ เข้าลำบากมากครับมีเลสเตอร์คอยป่วนฮะเข้าไปอาจจะโดนจับได้ฮะ มีฝั่งตรงข้ามมา4ตัวฮะเอเลนดอร์มาเสริมฮะ skill ต่อแท็กไปก่อนคลิกถอยฮะตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แวะมาเก็บแท็บฮะ เพื่อนเราโดนตรงมังกรฮะจังหวะนี้ต้องวิ่งเข้าไปช่วยแต่เหมือนจะไม่ทันนะฝั่งตรงข้ามเยอะเกินไปฮะกด ulti เข้าไปแต่เหมือนจะโดนเอเลนดอร์เล่นฮะเรียบร้อยครับเอเลนดอร์เก็บเราไปฮะอลิสพยายามจะหนีฮะแต่เจอเอเลนดอร์ดักครับไม่รอดเหมือนกันฮะกลับมากันป้อมล่างต่อฮะ จังหวะนี้โยน skill เข้าไปเคล็กเหมือนจะประมาทฮะเราเจาะเกาะฮะตอนนี้เรียบร้อยครับเก็บไปแล้ว ตามเอลสูครับหน้าด้านชนเลยฮะตอนนี้เรียบร้อยครับ double kill ฮะ เอลสุไม่หนีก็แบบนี้ก็เรียบร้อยฮะ เลนกลางกำลังลำบากครับลงมาช่วย รออลิสเปิดฮะเอลสุเหมือนจะอยู่ข้างคือฮะ skill ไล่ไปก่อน พยายามตีต่อเลือด แต่เหมือนอเลสเตอร์จะจับพยายามจะจับเราครับแต่เหมือนจะจับผิดตัวฮะ โดนมังกาแทนฮะมังการอดมาได้ ตีตัวไหนได้ตีไปก่อนฮะลดเลือดศัตรูไปให้ได้มากที่สุดฮะ แต่ตอนนี้ต้องกลับไปรีเลือดก่อนฮะให้อลิสคอยชนแทงไปก่อน การกลับมาเติมเลือดบางทีก็ทำให้เราสามารถเล่นได้ต่อได้เรื่อยๆฮะ แต่บางที เห็นบางคนนี่เลือดน้อยก็ไม่ยอมกลับฮะอันตรายมากฮะ จังหวะนี้เราเสียเวเลสไปฮะ เคลียร์คีไปก่อนฮะอย่าไปบุมบามชนฮะ ปา skill ผิดฮะ ปากลับหลังก็มีแบบนี้มือใหม่ Hayate ฮะ จังหวะนี้ไล่ตามทาร่า เดี๋ยวคิวเข้าไปนิดเดียวฮะทาร่ามี ulti หนีไปได้ฮะ ฝั่งตรงข้ามหายครับแวะมาเช็ค dark ฮะเจอทาร่ากำลังตี creep ฮะเข้า fight รอเพื่อนเลยฮะจังหวะนี้ โยน skill เข้าไปพยายามไล่ตามแต่เหมือนทาร่ามี ulti ฮะ นิดเดียวครับหนีไปได้แต่ยังเหลือเครกครับ มี slow จังหวะนี้รอดยากฮะโดนลุม skill แบบนี้ ไม่รอดฮะโดนเก็บไปฮะ ทาร่าพยายามไล่ตามเวเลสทีมเราไป skill ไล่ตามอะเหมือนทาร่าจะเสีย ulti ไปแล้วเมื่อกี้ จังหวะนี้ก็น่าจะไม่รอดเรียบร้อยครับเราเก็บมาได้ฮะ shutdown ทาร่าไปฮะ พยายามตี dark ฮะ ขึ้นไปเช็คพุ่มฮะ ว่าฝั่งศัตรูอยู่เจอจริงๆครับเป็นเอลสูฮะ ก็เคลียร์แท็บฮะ เอลสูพยายามซูมเข้ามา มีเอเลนดอร์มาป่วนนะจังหวะนี้ไปกับเอเลนดอร์ไล่เข้าไป สู้เอเลนดอร์ไม่ได้ฮะ step หลบหลีกยังไม่พอเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ได้ดาบทารอนมาละพอจะสามารถกดดันตัวที่เลือดเยอะได้ในระดับหนึ่ง เหมือนทาร่ากับเอลสุพยายามจะดันด้านบนฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พยายามไล่ตามทาร่าแต่เหมือนทาร่ามี ulti ฮะเล็งไปที่เอลสุแทนฮะ วิ่งเข้าไปแลกกันไปฮะ ต้องยอมแลกครับเก็บ carry ฝั่งตรงข้ามได้ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามบุกยากขึ้นฮะ เงินฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์ที่นำโด่งแล้ว ตอนนี้ก็ต้องต่อยที่อาเลเตอร์แบบนี้พยายามจับเวเลสเราครับเราเคลียร์ให้ได้แต่เหมือนเวเลสจะโดนกับดักครับโดนอาเลเตอร์ skill ทิ้งไว้ตายฮะ เหลือคลิกฮะตอนนี้ก็โยน skill ไปก่อนมีทาร่ามาเสริมครับแต่เรามีมาก้ามาตาม จังหวะนี้พยายาม skill ไล่ไป ไล่ตามครับจังหวะนี้ รอดยากครับแบบนี้เรามี slow แล้ว สไลด์เข้าไป นิดเดียวครับมี ulti พอดีครับจังหวะนี้ก็ต้องถอยฮะ วิ่งยาวครับวิ่งยาว ปลอดมาได้ยังดีที่มีอลิสมาคอยช่วยทันฮะ ตีเลือดมาเพื่อนก็พร้อม fight ฮะตอนนี้ พยายามเข้าไปช่วยก่อน โดนเอลสูยิงจากระยะไกลฮะเลือดเหลือน้อยฮะ โยน skill ดักไป ทาร่าเข้ามาจังหวะนี้ก็โยน skill ไปเรื่อยๆ ตีไปก่อนตีไปก่อนฮะปาตีปาตีฮะสไลด์เข้าไปเรียบร้อยครับเก็บทาร่ามาได้ ตอนนี้วิ่งอ้อมขึ้นไปครับเล็งไปที่ carry ฝั่งตรงข้ามครับเอลสูฮะจังหวะนี้ยิงคลิกไปก่อนฮะใกล้จะตายเรียบร้อยเก็บคลิกมาได้ฮะ สไลด์ ulti เข้าหาเอลสูฮะสไลด์ตามนะจังหวะนี้รอดยากครับเรียบร้อยครับยังเหลือเอเลนดอร์ฮะพยายามไล่ตามเอเลนดอร์ไป สไลด์เข้าไปแต่เหมือนจะหนีไปได้ฮะ สไลด์เข้าไปไม่เจอฮะ ดันต่อเลยฮะเวเลส เอเลนดอร์ค่อนข้างมี damage หนักแล้วฮะตอนนี้ skill เข้าไปไล่ตาม เหมือนฝีมือเรายังน้อยไปฮะยังไม่ขนามือเอเลนดอร์โดนเก็บไป double kill ฮะ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น item ตัดเลือดนะเพื่อจะได้จัดการทาร่ากับเครกฮะ น่าจะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นมานิดนึงฮะ พอบางทีรอตัดเลือดจากมังก้าก็ไม่ทันฮะเพราะบางทีเขาไม่ได้อยู่ด้วย เช็คคุ้มฮะ จังหวะนี้เลนเอลสูก่อนเลยฮะไล่ตามไปเลย เก็บเอลสูมาได้ฮะได้ตัดเลือดแล้ว วิ่งอ้อมไปดักฮะ เล็งไปที่อเลสเตอร์ต่อฮะ แต่เหมือนจะเจอคลิกก็ต้องถอยออกมาก่อนฮะ ฝั่งตรงข้ามพยายามไล่ตามเราฮะ คลิกน่าจะเสีย ulti ไปแล้วตอนนี้
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เพื่อนเราโดน ulti อเลสเตอร์จับว่าจังหวะนี้โยน skill ไล่ไปพยายามจะเก็บเอเลนดอร์ก่อน เอเลนดอร์จะหนีไปกับผีเสื้อ ทาร่าไล่ตามทาร่าไปปา skill เข้าไปมีตัดเลือดแล้วฮะทำให้ทาร่าเลือดไม่เด้งฮะ คอยพยายามไล่ตามเคลิกครับจังหวะนี้ double kill ไปฮะเอเลนดอร์มาจากไหนไม่รู้ครับตายไป กด skill ulti ผิดครับกับกระโดดกลับหลังฮะ กดรัวทีไรเป็นอย่างนี้ตลอดฮะ โอเคขอบคุณมากฮะอลิสเติมเลือดให้ ไปเอาก็อตเลเยอร์ต่อเลยฮะตอนนี้ รีบได้รีบจบฮะ สวยฮะมังกาไปดันป้อมให้การฝั่งตรงข้ามมากวนฮะ
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
ตอนนี้ก็น่าจะออกกลางจบไปเลยฮะ ด้านล่างก็มีคลิปช่วยดันให้อยู่ เลสเตอร์ไปรับล่างฮะมีคลิกมา โยน skill ไล่ไปฮะอเลสเตอร์เรียบร้อยครับเก็บอเลสเตอร์มาได้ฮะ ต้องถอยทิ้งระยะยิง skill ต่อไปเรื่อยๆคลิก ulti เราชิดขอบฮะสไลด์ชิดขอบไป เรียบร้อยครับไล่เก็บคลิกครับ เวเลสเก็บมาได้ ตอนนี้ก็เน้นไปที่ป้อมก่อนนะฮะ โยกครับพยายามโยกฝั่งตรงข้าม เลนล่างเหมือนจะมีเอนดอร์หลุดโผล่เรียบร้อยครับเก็บเอนดอร์มาได้ฮะขอบคุณมากฮะเวเลส อันนี้ก็ตีป้อมครับเรียบร้อยครับเหลือเอลสูฮะจังหวะนี้โดดเข้าไปเก็บเอลสูมาได้ เหลือทาร่าก็น่าจะรอดยากฮะเรามีตัดเลือดฮะ ทำให้เลือดเด้งช้าลงและน้อยลงฮะโอเคครับก็ ชนะไปครับรอบนี้ ขอบคุณทีมด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ที่รับชมและกดติดตามทุกท่านนะฮะ ใครมีคำแนะนำดีๆสำหรับ Hayate ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ หรือมีฮีโร่ตัวไหนแนะนำหรืออยากจะให้เล่นก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะฮะ ฝากอาจารย์ทุกท่านสั่งสอน Hayate ฝึกหัดด้วยนะฮะ ก็วันนี้ MVP ไปฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ ROV เด็ดๆ สนุกๆ มันๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผม The Crin ขอตัวไปไต่แรงก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย